เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง โอเค
สวัสดีครับ ผม Zen Kaewsalee ครับ วันนี้ผมจะมา ฝึกอ่าน
ฝึกอ่าน สระอา
สระอา
กออากา
อกออากาคออาขา
ขออาขา คออาคา
คออาคา
งออางา
งออางา
จออาจา
จออาจา
ชออาชา
ชออาชา
ดออาดา
ดออาดา
ตออาตา
ตออาตา
ทออาทา
ทออาทา
สอนออานา
นออานา
บออาบา
ปออาบา
ปออาปา
ปออาปา
พออาผา
พออาผา
ฟออาฟา
ฟออาฝา
พออาพา
พออาพา
มออามา
มออามา
ยออายา
ยออายา
รออารา
รออาลา
ลออาลา
รออาลา
วออาวา
วออาวา
สออาสา
สออาสา
หออาหา
หออาหา
อฮออาฮา
อ
เอ้ยออาอา
อาอา
ฮออาฮา
หออาหา
ยออายา
ยออายา
ตออาตา
ตออาตากออากา
กออากา
เอาลองฝึกเองฝึกฝึกเองฝึกเอง
อ่านอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งฝึกเอง
กออากา
ไม่ต้องจี้อย่างไงชี้ยังไง
กออากาขออาขา
คอ
คออาคางออางา
จอ
จออาจาชออาสา
ชอ
ชอ
ชออาชา
ดอ
ดออาดาตออาตาทออาถา
อือฮึ
ทอ
ทออาทา
ทอ ทอทหารทอ
ทออาทา
เสียบุคลิกมากนะแซกเสียบุคลิกมาก
นอหนู
นออานาหอ
บอ
ปออาบา
ปออาปา
ปออาป้า
หอ
ผออาผา
ฝอ
ฝออาฝา
พอ
พออาพา
มอ
มออามา ยอ
อา
ยอ ยักษ์ยอยักษ์อะไร
ยอนี่
ยออะไร
ยอยักษ์
ยออายา
รอ
รออาลา
รอ
รออาลา
ยังไม่ได้หรอกยังไม่ได้
ลอ
รออาลา
วอ
วออาวา สออาสา หออาหา กออากา
พอ
พออาพา
อ
ออาอา
อืม
หออาหา
อ่า
กอยออายา ตออาตา กออากา
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยว ให้พูดเองสิอ่านเลยไม่ต้องสะกดยังไงอ่านสิ กา
กา คา
ขา
ก็กาเลย
กาขา
ค่ะ
คา งอ
งา
งา
พี่แจ็คอ่านเลยไม่ต้องสะกด
จา
จา
ชา
ชา
ดา
ดา
ตา
ตา
ทา
ทา
นา
นา
บา
บา
ป้า
ป่า
ผา
ผา
หาผะฝา
ฝา
พา
พา
มา
มา
ยา
รอยา
รอ
ลอ
รารา
เร ลา
ยังไม่ได้หรอกไม่เป็นไร
ลา ลา
วา
วา
สอ
สอ
สา
สา
หา
หา
อา
อา
หา
ง
อานั่นแหละอา
กอ
อ่า
กอได้ไง อา
มันจะมาเถียงเขาอีก
อา อา
อา
หา
อาหา ยาตา
ยา กะ
อีกา
กา
กาเอาเก่งมากสอนรอบสองโอเค
อ่า
ต่อไปสระอี ให้พี่แจ็คพาอ่าน
สระอีสระอี
ส ระอี
กออีกี
กออีกี
ขออีขี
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 ขออีคี
งออีมี
นออีมี
ชออีชี
ชออีชี
นออีดี
ดออีดี
ตออีตี
ตออีตี
ปออีปี
ปออีปี
ผออีผี
ผออีผี
ฟออีฝี
ฟออีฝี
ดึงแขนเสื้อขึ้น
นออีนี
มออีมี
ทออีที
ทออี
นออีนี
นออีนี
ทออีที
ทออีที
บออีบี
บออีบี
ผออีพีพออีพ
พอ
ปีออีปี
ลออีลี
ลออีลี
มออีมี
มออีมี
ไหนหมออีมีไหน
มออีมี
เออมันไม่เห็นนะ
รออีรี
ลออีรี
วออีวี
วออีวีลออีลีแล้วก็วออีวี
สอไอ
สออีสี
ออีอี
ออีอี
ชออีชีวออีวี
ชออีชี
อ่านว่า
ชีวี
ทีว
ไหีนชีวี น่าเห็นไหมเวลาชี้หนังสือก็
ทีวี
ไหนวี
วีอยู่นี่
โอเค
ทออีที
ทออีที
วออีวี
วออีวี
นานมั่วแล้วมั่วแล้วไหนทีวี
ทีวี
ทีวี
นานไม่ใช่แล้วอยู่ข้างบนเนี่ย
ก็ทีวีทีวี
ข้างบนก็ดูดี
ทออีทีทีวี
มออีมี
มออีมี
ดออีดี
ดออีดี
มีดี
มีดี
ปออีปี
ปออีปี
ดออีดี
ดออีดี
ปีบี
ปีดี
ทออีที
ทออีที
มอวออีวี
วออีวี
ทีวี
ทีวี
ทออาทา
ทออาทา
สออีสี
สออีสีทาสี
ทาสี กออีกี
กออีกี
ลออาลา
ลออาลา
กีฬา
กีฬา
เอาใหม่ทีนี้เอาอ่านสิ
อ่านเอง
อ่านเองเอา กออีกี
กออีกีขออีขี
คอ
ขออีคี งออีงี
ตัวอะไร
ชออีชี
เก่งมากอย่าเพิ่งบอกนะพี่แจ๊คให้เขาคิดก่อน
ดออีดี ตูอีตี
ตออีต
ทำดีๆทำดีๆมี
ี
ตออีต
มารยาทรักษาสุขีภาพรักษามารยาท
ปออีปี พออีพี
พออีผี
พออีพีฟออีฟี
เอา ทับถม
ทับถมคืออะไร
นอนหนูฝักไข่
นออางา
นออา
นออานา
นออานาได้ยังไงไม่มีสมาธิ
นออีนี
เนี่ยออีเนาะ
ไปเกาไม้มันดังนออีนี
นอ
ไหนนอหาไม่เจอหานอไม่เจอแล้ว
นออีนี
โอ้ย
ทออีที บออีบี พออีพี รออีลี
จะเกามันเสียงดัง ตัวอะไรคึกคัก
มออีมี รออีรี ลี วออีวี สออีสี
อืม
อ
ออีอี
อืม
ชอ
ชออีชี
เดี๋ยวมันมีสองตัวนะ
เซนนี่
ก็อีชีแล้วดิ
ชอ อีชี
แล้วก็เซนเซนเซน
ชออีชี
เนี่ย
ชออีชี
มันมีสองคำในนั้นนะ
ชออีช
แล้ว
แล้วก็อะไร
ี
ก็วอวีวออีวี
อีกคำ
วออีวีชออีชีวออีวี
อ่านว่า
ทีวี
ชีวี
ที
อ้าวต่อไปช้าๆฝึก
ทออีที
แล้วก็ตัวอะไร
วออีวี
อ่ะ
ทีว
โอเค
ี
อ่านอันนี้ก่อนดิ
เซนมาเห็นตัวนี้
แต่อ่านนี้ก่อนดิอ่านนี้ยังไม่ได้อ่านจะอ่านอีกอันนึงทำไม
สองคำอ้าว
อ่านก่อน
มอ
มออีมี
แล้วอีกคำหนึ่ง
โดนครูตีอ่ะ
มออีมีแล้วก็ดออีดี
ดออีดี
มันมีคำสองคำแล้วนะ
มออีมีดออีด
อ่านีว่า
ดีดี
มีดี
ดี ปออีปี ปออีปีดออีดี ปอปีดี
อืม โอเคเอาต่อไป
เซ็นคำต่อไป
ทีวีทออีที
อืม อืม
ทีวี
อืม
ทอ อา ทา
กออี
กออีกี
ทออาทาอาทาสี
ทาสี
ทออาทาสออีสี
ทออาทาสออีสี
อ่านว่า
ทะ
ทาสี
โอเค
เจ๋วแป้ง
เอาอีกคำหนึ่ง
กอ
กออีมี
กออีกี
อีมีได้ไงกออี
กออีกี
รอ
รออีลี
รออาลา
รออาลากีลา
ต่อไป
คืออะไร
เป็นอ่าน สระอะ
สระอะ กออากา
สระอาเนี่ยมาก่อน
กออาอา
กออะกะ
ก็อากาศพี่แซกอ่านรอบแรกพี่แซกพาอ่าน
กออากะ ขออา
ขออะ
ขออาขะ
ค่ะ ขออะค่ะ
ขออะขะ
คออะค่ะ
คออาขะ
มองไม่เห็น
มอ
งออะงะ
ยังงอง
งอูอะงะ
งออ่างะ
งออ่างะ ออางะ
จออะจะ
จออาจา
จออะจะ
จออาจา
ฟังสิเขาสิรู้เขาสอนน่ะ
ชออาชา
ชออะชะชออะชะ
ชออาชา
ไหนชออาชา
ชออาชาชออาชา
โอเคต่อไป
ตออะตะ
ตออาตะ
ทอ
ทออาทะ
ทออะทะ
ทออาทะ
ทออะ เออ
นอ
นออานะ
นออะนะ
นออานะ
ปออะปะ
ปออาปะ
ปออะปะ
ปออาปะ
มออะมะ
มออามะ ยออายะ ลออาละ
สอ
สออาสะ
สออะ
สออะอะ
สออะสะ
สออะสะ
หอ
หออาหะ
มะมอ
มออามา
มออะมะ
มออามะ
รออะระ
รออาละ
มะระ
มะละ
กออะกะ
กออากะ
ลออาลา
ลออาลา
กะลา
กะลา
ปออะปะ
ปอกอะปะ
ทออะทะ
ทออาทะ
ปะทะ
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 ตออะตะ
ตออาตะ
ปออูปู
ปออูปู
ตะปู
ตะปู
ชออาชะ
ชออาชะ
นออีนี
นออี
ชะนี
ชะลี
ชออาชะ
ชออาชะ
ชอช้างนะอ่านว่าชะชอชิงอ่านว่าฉะชออาชะ
ชอ
ชออาชะนออีนี
ชออาชะนออีนีชะนี
อ่านว่า เออต่อไป
ไม่ต้องแบบเนี่ยทำรออะระ
เออทำดี
รอละ
กออากา
กออากาละกา
อืม
มออะมะ
มออามะ
มอแอเม
มออีมี มะมี
มะมะแม
มะแม
แม่
มออะมะ
มออามะ
ฟอไอไฟ
ฟออาไฟ
มะไฟ
มะไฟ
ชออะชะ
ชออาชะ
นออีนี
นออีนี
ถออือถือ
ชออือถือ
กออะกะ
กออากะ
ลออะละ
ลออาละ
มอแอแม
มออีมี
มอแอแม
อ๋อมอไอแม
มออามา
มออามา
หออาหา
หออาหา
ตออาตา
ตออาตา
ชะนีชะนีถือกะถือกะละชะนีถือกะละ
ชะนีถือกันละ
ไม่ใช่พี่แจ็คต้องอ่านว่าชะนีถือ
ชะนีถือ
กะละแม
ชะนีถือ
กะละแม
กะละแม
มาหาตา
มหาตา
ในมะระ
มะละ
มออะมะระ
มออามาละ
ชะนีชะนี
ชะนีชะนี
ชะนี
ชะนีชะนีชะนี
กะลา
ให้น้องเซนเองอ่านเองเอาว่ายังไงอ่านได้ยังไง
มะพร้าว
มะพร้าว เขาอ่านว่าอะไรนั่นอ่านสะกด
อ่านสะกดดิ
กออากะ กออา
กออะกะ
กออากะยออายา
ลออาลา
ยายา
รออาลา
อ่านว่า
กะลา
โอเคเอาแผ่นต่อไปมาสระอี
สระอิ
สระอิ
กออิกิ
กออิกิ
ขออิขิ
ขออิคิ
คออิคิ
โคอิคิ
นออินิ
ดีๆน้องเซนให้เกียรติหนังสือ
มออิมิ
ชออิชิ
ชออิชิ
ตออิติ
ตออิติ
ทออิทิ
ทออิทิ
นออินิ
นออินิ
ปออีปี
ปออีปี
ปออีปีลูก
มออิ ปออิปิ
ปออีปิ
มออิมิ
มออิมิ
ยออิยิ
ยออิยิ
ลอลิลออิลิ
ลออิลิ
วออิวิ
วออิวิ
สออีสี
สออีสี
ซออีสิ
สออีสี
สออิสี
หออิหิ
หออิหิ
ไม่เอาน้องเซนชี้เอง
หออิหิ
หออิหิ
มออะมะ
มออามะ
อ่าน
หิมะ
หิมะ
กออากะ
กออากะ
ทออิทิ
ทออิทิ
กะทิ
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 <laughs> แล้วจะอ่านเองบ้างเนี่ย ก็
อ้าวให้น้องเซนอ่านสิ
กออากะกาทิ
ไม่เซนก็
อ๋อ
กออะกะทออีทิเหมือนพี่แซคพาทำ
กออากะทออิทิ
ไม่อันนี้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 
อ่านว่า
กออะปา
อ่านแล้ว ก็อะก็อะ
กออะปะ
ก็ กออะกะ
กออากะ
ปออีปิ
ปออีปิ
กะปิ
กะปิ
ทำดีๆไม่น่าอ่านอีกรอบหนึ่งนะ
กะปิ
อันนี้อ่านเอง
มออีมอ มออะมะ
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 ทำนิ้วดีๆอย่าเคาะเนี่ยอย่าเคาะ
รออะละ
ละได้ยังไง
รออะละ
สระอะไร
รออะไรเนี่ยสระอะไรเนี่ย
กลับไปทวนใหม่เลยสระจำไม่ได้ สระอี
สระอี มออีมอไม่ใช่ รออีลิ
อ่านว่า
มอลิ
มอได้ยังไงมออามะ
มะลิ
มะลิ
อันนี้อ่านเอง สออี
สออีสิ
รออา
รออาลาสอละ
ศิลา
สิลา
วอ
วออาวา
ไม่โอเคมานะ สระอิ
สระอี
มาอิแล้วเธอก็อ่านวออิวิโอเค
วออีวิ
สระอา กะ
ชออาชา
อือฮึสระอิ อันนี้อะไร
บออีบี
บออิบิ
บออีบี
อันนี้สระอา
ดอ
ดอ อาดา
อ่านว่า
บิดา
บิดา
นออานา
นออานา
ลออิลิ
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 กออากา
กออากา
นาฬิกา
นาฬิกา
มออะมะ
มออะมะ
ลออิลิ
ลออิลิ
ดออูดู
ดออูดู
นา นออานา
นออานา
ลออิลิ
ลออิลิ
กออากา
กออากา
สออีสี
สออีสี
ดออำดำ
ดออำดำ
มะลิดูนาฬิกา
มะลิดูนาฬิกา
สีดำ
สีดำ
เอ้ยน้องเซนอ่านใหม่สิอ่านอ่านอ่าน
มะลิดูนาฬิกาสีดำ
มั่วมั่วอย่าซีมั่วอย่าซีมั่วอย่าชี้
มะ
อ่านไหน
ลิ
อ่านไหนดู
มะลิดู
ดูที่ไหนนะ
<laughs> ดูอยู่นี่ดูอยู่นี่ดูอยู่นี่
มะลิมะลิอยู่ไหน
นั่นแหละ
มะ
มะลิ
เซนดูมะ
มะ
ลิ
ลิ
ดู
อ๋อมะลิดู
ไหนดู
มะ
ดูไม่เซนดูก่อนเซนดูก่อนมะ
มา
ลิ
ลิ
ดู
ดู
นา
นาฬิกา
นา
นา
ลิ
ลิ
กา
กา
สี
สีดำ
ดูโอเคมา สีดำอยู่ไหน
สีดำอยู่นี่
ไม่สีดำที่เขาเขียนนะคำว่าสีดำคำไหน ข้างบนน่ะ ไหนซอยอีสี
สออีสีก็คือสีดำอยู่นี่
ไหนไหนไหนดำดออำดำไหนดอ
ดออันดำอยู่นี่
ไหนดำไม่ใช่ตัวหนังสือน่ะ
ดออันดำเหมือนนอหนู
ไหน ไม่มีแล้ว มัวละสีดำอยู่ไหนสีดำเอ้าชี้สิคำว่าดำไหนสระอำ
สี ด
ท่องไม่ได้แล้วต้องกลับไปท่อง
เอาใหม่ดูเซนดูมะ
เดี๋ยวพูดนะ
เซนดูก่อนมะ
มะ
ลิ
ลิ
ดู
ดู
นา
นาฬิ
นา
ลิ
นา
นา
ลิ
ลิ
กา
กา
สี
สี
ดำ
ดำ ดำอยู่นี่ดำอยู่นี่
เอออ่าน
นานาอยู่ไหน
นา
โนอานาอยู่ไหน
อืมอานา
เกือบถูกอยู่ตรงนี้ เคมานี่ต่อมออะมะ
มออะมะ
ลออิลิ
ลออิลิ
มะลิ
ลิ
กออากะ
กออากะ
ปออีปิ
ปออีปิ
กะปิ
ปิ
อันนี้อ่านเอง
หอ
สระอิ
หออีหี
หออิ
หออีหี
มอ
มออีมี
มอ
มออี
มอสระอะ
มออะมะ
หิมะ
หิมะ
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณครับผมซิงเกิลสวัสดีครับ
เก่งมากเก่งมาก